สวัสดีค่ะ ป่านค่ะ It's Sasita ค่ะ Weekly Love Reading พลังงานความสัมพันธ์และความรักประจำวันที่ 26 ตุลาคม ถึง 1 พฤศจิกายนค่ะ ขอให้เป็นคำแนะนำที่ดีที่เอาไปปรับประยุกต์ได้ในแต่ละสถานการณ์ของแต่ละผู้ชมจริงๆค่ะ ใครที่รู้สึกว่านี่ไม่ใช่สารของเราฝากทิ้งสารอันนี้ให้ได้เจอกับเจ้าของค่ะ ส่วนตัวเราจะกลับไปดูคลิปย้อนหลังอื่นๆ หรือในอนาคตข้างหน้าค่อยกลับมาดูคลิปนี้ก็ได้เช่นเดียวกันค่ะ เนื่องจากว่าพลังงานเป็นเพียงแค่กระแสค่ะ ใครที่ รู้สึกว่ามันเป็นของเราอ่ะ มันจะเป็นของเรา หรือถ้าถูกดึงดูดให้เจอกับคลิปไหน มันก็มีพลังงานของเราอยู่ในคลิปนั้นจริงๆอะค่ะ กระแสของพลังงานไม่มียึดติดด้วยว่านี่คืออดีตหรือปัจจุบันหรืออนาคตประมาณนี้จริงๆค่ะ คำแนะนำผ่านจากหน้าไพ่เป็นการดึง record อะไรบางอย่างที่เขาอยากบอกลงมาหาจริงๆค่ะ ไม่ได้มีกำหนดเลยว่ามันคือของวันนี้ถึงวันนี้มันอาจจะเป็นของเมื่อ 10 ปีที่แล้วก็ยังมีความเป็นไปได้จริงๆค่ะ แต่ขอให้เขาให้คำแนะนำที่ดีเพื่อเอาไปปรับประยุกต์ได้จริงๆแล้วกันค่ะ ป่านใช้ Shadowscape Tarot ค่ะ เราเข้าสู่ช่วง Scorpio Season กันแล้วค่ะ ตั้งแต่วันที่ 22 ตุลาคม อาจจะเป็นช่วงที่ค่อนข้างงอแงหน่อยๆ อ่อนไหวหน่อยๆ ก็ได้จริงๆค่ะ ตามพลังงานของ Scorpio แล้วก็เหมือนเดิมค่ะ เราหลายๆคนอาจจะไม่ได้รับผลกระทบจาก Scorpio ก็ได้เช่นเดียวกัน เนื่องจากว่า มันเป็นแค่กระแสพลังงานนะคะ ใครที่ได้รับผลจากมันก็อาจจะได้รับ หรือบางคนไม่ได้รับเลยก็ไม่แปลกอะค่ะ จริงๆ และที่สำคัญเหมือนเดิมค่ะ ป่าน อุ้ย เตะกล้อง ป่านย้ำให้กับหลายๆคนฟังอย่างสม่ำเสมอค่ะว่าเราเป็นนายของการใช้ชีวิตเรา เราคิดยังไง เราได้สิ่งนั้น เราเลือกที่จะเชื่อยังไง เราก็จะได้สิ่งนั้นเช่นเดียวกันค่ะ ไม่มีอะไรมาเป็นตัวแปร ที่สำคัญได้เท่ากับตัวเราเองเป็นตัวแปรของตัวเราจริงๆค่ะ Weekly Love Reading ค่ะ The World กลับหัวค่ะ The Devil Four of Wands กลับหัว Five of Pentacles กลับหัว Three of Pentacles กลับหัว Three of Cup กับหัว พลังงานค่อนข้างน่าสนใจเนาะป่านทำคลิป Scorpio Season ไปแล้วก็มีใบเดียวที่เป็นใบไม่กลับหัวเหมือนกันพูดถึง Deception หรือการหลอกลวงหรือการมีลับลมคมในอะไรต่างๆนานาสำหรับ Love Reading ในอาทิตย์นี้อะค่ะ ใบเดียวที่ไม่กลับหัวก็เป็น The Devil ที่พูดถึง ความดื้อรั้น ความไม่เหมาะสม สิ่งที่ไม่ดี หรือสิ่งที่เราเสพติดแล้วเรายึดเหนี่ยวผูกพันกับมันมากเกินไป แล้วเราทิ้งมันไปไม่ได้ ไม่ว่าจะเป็นเสพติดกับการว่าเราอยากมีแฟน เราก็ต้องมีแฟนให้ได้ เสพติดกับการว่าคนนี้คือคนที่ใช่สำหรับเรา แล้วเรายังรั้งยังยื้อยังไปไหนไม่มาไหนกับคนนี้ไม่ได้สักทีหนึ่งก็เป็นไปได้เนาะ เพราะว่าเรากำลังจะพูดกันในมุมของความสัมพันธ์ ก่อนที่จะพูดคุยกับหน้าไพ่ทั้งหมดนี้กันนะคะ พูดคุยกับเขาเป็นคำที่น่ารักดี นั่นหลังสำรับก่อนละกันค่ะ หลังสำรับเป็นเรื่องของ Seven of Wands ค่ะ Seven of Wands เป็นเรื่องของการยึดถือหนึ่งความเชื่อ หนึ่งวิธีคิดว่าเนี่ยคือสิ่งที่ถูก แล้วปฏิเสธอีก6สิ่งที่มันไม่เหมาะสม ที่เราคิดว่ามันไม่เหมาะสมออกไปหมดเลย อย่างเช่นบางคนอาจจะบอกว่า เฮ้ย ฉันว่ามันมีอันนี้ที่มันดีกว่าเธอ ที่ดีกับเธอกว่านี้นะ ที่มันเหมาะสมกว่าเธอแบบนี้แบบนี้นะ แต่เราปล่อยมันออกไปไม่ได้ เพราะเราเชื่อมั่นว่าสิ่งที่เราคิด มันคูลที่สุดอะ มันใช่ที่สุด มันเหมาะสมสำหรับฉันที่สุดแล้ว แล้วเราปิดกั้น ความช่วยเหลือ ความคิด กระบวนการอื่นๆออกไปจากตัวเราเองหมดเลย นี่เป็นสิ่งที่น่าสนใจมาก เพราะป่านรู้สึกว่า Scorpio Season หรือช่วงที่พระอาทิตย์นั่งอยู่ในราศีพิจิกนี้กำลังสร้างให้ตัวเราเองเป็น false human <laughs> เป็นคนในเวอร์ชั่นที่แข็งกร้าวแต่ไม่เปิดใจไม่มีความ อ่อนโยน หรือมันเป็นเพราะว่าเรากำลังอยากจะปกป้องตัวเราเองมากๆ เราเลยขึ้นมาแข็งกร้าวเบอร์นี้ ก็ไม่รู้สิคะ แตกต่างกันไปในแต่ละบุคคล แต่มันดูเป็นพลังงานที่ไม่น่ารักสักเท่าไหร่อ่ะ เพราะมันแปลว่าเรามีความกลัวอยู่ในตัวเราเองเยอะมาก เพราะมันแปลว่าเรามีความอ่อนไหวอยู่ในตัวเราเองเยอะมาก เราเลยกลายเป็นคนที่ดื้อรั้น เราเลยกลายเป็นคนที่ยึดเอาความเชื่อของตัวเองเป็นหลัก เราไม่ฟังคำของคนอื่นเลย เพราะว่าเรากลัวว่าเราจะอ่อนแออีก เพราะว่าเรากลัวว่าเราจะถูกอะไรบางอย่างจากสังคมภายนอก มาทำร้ายจิตใจเราอีก สิ่งที่น่ากลัวคือมันคือ The Devil นั่นแหละ ที่มันอยู่ใกล้ตัวเราเองมากๆในขณะนี้ ไม่ว่าจะเป็นอย่างที่ป่านยกตัวอย่างให้ฟังไปแล้วว่า เป็นพันธะอะไรบางอย่างที่เรายื้อเรารั้ง เราอยากให้มันยังอยู่ไหม หรือมันเป็นคนที่ไม่ดีเข้ามาในช่วงนี้จริงๆ แล้วเราปล่อยคนไม่ดีคนเนี้ย หรือคนที่ไม่เหมาะสมสำหรับเราคนเนี้ย ออกไปจากตัวเราเองไม่ได้ คำว่าไม่ดีในที่เนี้ย มันไม่ได้แปลว่าเขาต้องเป็นคนเลวเวอร์ชั่นแบบกินเหล้า มีสิ่งเสพติดติดการพนันอะไรอย่างเงี้ย อันนั้นเป็น definition ที่มันแบบดูเลวๆจนเกินไปอะแต่คำว่าเป็นคนไม่ดีใน เนี้ยมันหมายถึงว่าคนที่ไม่เหมาะสมสำหรับเราอะเขาอาจจะเป็นคนที่นิสัยดีมากๆแต่เขาอาจจะเป็นคู่รักที่แย่มากเขาอาจจะเป็น คนที่เพียบพร้อมมากๆ แต่ เขาดันทำให้เรายึดติด แล้วมีแต่ความคิดที่มันไม่สวยงามอะ กับโลกใบนี้มากๆนี่ก็ถือว่าไม่ดีอะนี่ก็ถือว่ามันไม่เหมาะสมแล้วอะต่อให้มันจะเป็นเรื่องที่มันเล็กน้อยขนาดไหนก็ตามทีอะค่ะอะสิ่งที่คนนี้หรือสถานการณ์ของ The Devil นี้กำลังจะสร้างให้อาทิตย์นี้ ของเราเกิดความลำบากได้ในมุมไหนบ้างไม่ว่าจะเป็น The World กลับหัว คือการปิดจบสถานการณ์อะไรบางอย่างที่มันค้างคาอยู่กับความรู้สึกเราที่มันค้างคาอยู่กับเขาไม่ได้หรือแค่ถ้าเขาไปแล้วแล้วเราลืมเขาไม่ได้อะไรอย่างเงี้ย ก็ยังใช่นะเอาเข้าจริงๆแล้วสร้าง Four of Wands กลับหัวสร้างความ เริ่มไม่เชื่อมั่นในตัวเองว่าตัวเราเองมีสิ่งที่ดีรอคอยเราอยู่หรือเริ่มไม่เชื่อมั่นในความสามารถหรือ ความเป็นไปได้ในอนาคตว่าเราจะได้เจอกับสิ่งที่ดีกว่านี้สำหรับตัวเราทำให้เราเป็น Five of Pentacles กลับหัวใครหรืออะไรก็ไม่รู้อะที่ดันมาตอกย้ำว่านี่มันคือความผิดของเราอะที่เราต้องอยู่เฉยๆที่เราต้องอยู่โสดๆที่เราต้องไม่มีความมั่นคงที่เราต้องพลาดที่ โอ๊ยยิ่งจับพลังงานลงไปปั่นยิ่งรู้สึกว่า ใครหรืออะไรก็ไม่รู้ตอนนี้ มันสร้างภาพที่เราเห็นอยู่อย่างไม่สวยงามให้กับตัวเราเลยอะมันทำให้เรา เหมือนแบบโทษตัวเราเองมันทำให้เรา ไม่มั่นใจในอนาคตข้างหน้าแล้วมันทำให้เรารู้สึกว่า เราลืมเลือนสถานการณ์ในอดีตไม่ได้ นอกเหนือไปจากนั้นนะคะ มันยังส่งผลกระทบไปกับคนรอบข้างจริงๆ Three of Pentacles ของเรากลับหัว อย่างเช่นในมุมที่ว่ามีคนที่อยากจะเข้ามาเป็นที่ปรึกษามีคนที่อยากจะเข้ามาช่วยทำให้เรา move on จากอะไรบางอย่างที่มันไม่เหมาะสมสำหรับตัวเราเองได้อะแต่เราดันไปโกรธเขาเราดันไปเกลียดเขาเราดัน ไม่เปิดใจรับฟังความคิดเห็นของคนคนนี้หรือกลุ่มเพื่อนนี้หรือคนที่ดีกับเราจริงๆเลยอะเพราะว่าพลังงานของ The Devil หรือพลังงานของสิ่งที่ไม่เหมาะสมคนเนี้ยแรงมากๆแล้วเหมือนกึ่งเปลี่ยนวิธีคิดของเราให้เรากลายเป็นคนที่ ตัวเล็กอะเป็นคนที่ มีความกลัวเป็นคนที่ ไม่มั่นคงเป็นคนที่ ไม่มีความสุขกับอะไรเดิมๆที่เคยมีความสุขอะ พลังงานตรงนี้ค่อนข้างไม่น่ารักเลยอะค่ะสำหรับในอาทิตย์นี้สิ่งที่อยากจะให้ทำจริงๆเลยอะมันเลยเป็นเรื่องของ Three of Pentacles กับ Three of Cups แต่เป็นในเวอร์ชั่นที่ไม่กลับหัวเนาะอ่ะสุดท้ายเล่าเรื่อง Three of Cups กลับหัวก่อนนั่นก็คือในมุมที่ว่า มันเจอกับอะไรที่มันค่อนข้างหนักอะไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของความสัมพันธ์หรือไม่ว่าจะเป็นเรื่องของคนที่เราทิ้งไม่ได้อย่างเงี้ยจริงๆอะแล้วมันทำให้เราไม่มีความสุขในอาทิตย์นี้เลยอะหรือภาพสถานการณ์อะไรบางอย่างที่มันเกิดขึ้นในอดีตแล้วมันทำให้เรารู้สึกแย่มากๆในอาทิตย์เนี้ย เราควรจะออกไปเจอเพื่อนเราควรจะ เปิดใจเพื่อรับฟังคนที่ใกล้ตัวเรา แล้วเขาหวังดีกับเราจริงๆอะบางทีบางคนพูดตรงมากแล้วเราปฏิเสธความเป็นจริงนั้นสม่ำเสมออะแล้วเราเกลียดเขาแล้วเราเหมือนแบบ ป้องกันตัวเราเองออกจากความจริงนั้นน่ะด้วยการปฏิเสธเพื่อนคนนั้นด้วยการปฏิเสธ คำแนะนำนั้นน่ะด้วยการดื้อกับเขาหรือด้วยการที่แบบ พยายามตัดเขาทิ้งไปจากชีวิตเราอะ กลับมาให้โอกาสคนที่พูดตรงๆพูดความจริงแต่มันไม่ได้ทำให้เรามีความสุข ในขณะที่ได้ยินมันอะอย่างเช่นเพื่อนที่บอกว่าลืมมันไปเหอะ มันมีคนอื่นแล้ว <laughs> แล้วเราก็ไม่เชื่อว่าเพื่อนพูดเรื่องจริงแล้วเราก็ไม่เชื่อว่าเขาจะมีคนอื่นได้ไงเขายังติดต่อเรามาบ้างเลยเขายังคุยกับเราอยู่บ้างเลย แต่เพื่อนอาจจะมองในมุมที่ไกลกว่าเราอะแต่เพื่อนเป็นคนที่รู้อะไรเยอะกว่าเราอะแล้วเราก็ปฏิเสธเพื่อนคนนั้นไม่ขอคำปรึกษาเขาอีกไม่ไปไหนมาไหนกับเขาเพราะ กลัวว่า จะได้ยินประโยคหรือเรื่องราวที่ มันจะไม่ ทำให้ใจเรามีความสุขอีกอะ เหมือนคนที่กำลังอยู่กับ illusion อะเหมือนคนที่กำลังอยากจะเห็นแต่สิ่งที่สวยงามในมุมที่ ตัวเองอยากเห็นกำลังอยากจะได้ยินแต่สิ่งที่เหมาะสมในมุมที่ตัวเองอยากได้ยินแล้วปิดกั้นตัวเราเองออกจากสิ่งที่มันเป็นจริงแท้ๆของมันน่ะนี่คือพลังงานที่อยากจะให้กลับไปหาคนที่พูดตรงพูดแรงเป็นห่วงเราจริงๆ จากใจ หน่อยนึงค่ะ เพราะว่าไม่อย่างนั้นน่ะ ไม่อยากจะคิดเลยอะถ้าหากว่าเราอยู่กับพลังงาน The Devil กับ Seven of Wands ต่อไปอะในอาทิตย์หน้าๆมันจะยิ่งทำให้เรากลายเป็นคนที่ powerless อะเป็นคนที่หูเบาเป็นคนที่เชื่อฟังพลังงานที่ไม่ดีไปยิ่งกว่านี้ได้จริงๆอะค่ะ Romance Angel ค่ะ หลายๆคนอาจจะเคยได้รับข้อเสนอแนะให้ ออกไปทิ้งคนนี้ได้แล้วทิ้งเรื่องแบบนี้ลืมพลังงานนี้ลืมอะไรตรงนี้ได้แล้วอะแต่เราไม่ยอมรับข้อเสนอของการเปลี่ยนแปลงนั้นนะคะแต่เราไม่ยอมรับว่าเราต้องทิ้งออกจากคนนี้ออกจากพลังงานแบบนี้แล้วจริงๆอะ ออกเถอะค่ะ ขอให้เป็นคำพูดตรงๆอีกคำหนึ่งที่เราอาจจะไม่อยากได้ยินมันแต่ เลิกเถอะค่ะ ถอยออกมาจากคนนี้เหอะ ไม่คุยเหอะ อะไรอย่างเงี้ยดีกว่าสำหรับคนที่เจอกับเคสที่มัน ไม่ดีต่อใจของเราจริงๆอะเนาะแม้กระทั่งไพ่เองก็ ยังเป็น confirmation ที่ดีจริงๆอะค่ะ ว่าป่าไม่เคย <laughs> พูดเองจริงๆ separation ค่ะ Time apart from your partner is on the horizon ถอยออกมาเถอะค่ะ ห่างกันเถอะ อย่ารั้งเขาเอาไว้เลย หรือแม้กระทั่งอย่าคิดถึงเขาบ่อยๆเลย เพราะมันไม่ทำให้ใจเรามีความสุขได้จริงๆ เวลาคิดถึงคนคนนี้ หรือพยายามที่จะกู้สถานการณ์ของ ความสัมพันธ์นี้ให้มันกลับมาเป็นปกติดีอย่างวันที่เราเคยคิดว่ามันมีความสุขอะ ก้าวเดินไปข้างหน้าต่อให้มันไม่มีตรงเนี้ยเถอะค่ะ เรายังมีเพื่อน เรายังสามารถที่จะเจอคู่ที่เหมาะสมสำหรับตัวเราได้ อีกมากมายอะค่ะ แต่ถ้าหากว่าเรายังเกาะเขาเอาไว้ หรือเขายังเกาะพลังงานเราอยู่ เราจะไปเปิดประตูบานใหม่ หรือเราจะมีพื้นที่ว่างพอให้พลังงานของคนอื่นเข้ามาได้อย่างไร มันก็ไม่ได้จริงๆค่ะ Lover Oracle ค่ะ Acceptance is the key to inner peace. At times we must accept things as they are. There is no point trying to change that which is beyond our control. ถ้าเขาจะไปเขาก็ต้องไปค่ะ ถ้าเรายังยื้อเอาไว้มันก็ แก้อะไรไม่ได้อะเพราะมันคือสถานการณ์ที่ เขากำหนดกับตัวเขาเองแล้วว่าเขาจะไป หรือถ้าเขาไปแล้วแล้วเขายังกลับมาวอลแวร์กับเรา ก็ต้องปล่อยเขาไปอะค่ะ เพราะว่าเขาไม่ได้มีใจอยู่กับที่เราอะแต่เขาเข้ามาเพื่อความสนุกสนานอะไรบางอย่าง เข้ามาเพื่อการเป็นพันธนาการอะไรบางอย่าง ซึ่งกันและกันในมุมที่เราก็รู้ว่ามันไม่ดีต่อใจเราหรือมันไม่ดีกับชีวิตเราในณช่วงนี้หรือ ต่อไปในอนาคตจริงๆอะค่ะ เป็นกำลังใจให้จริงๆกับ การเลือกการเปลี่ยนแปลงอะค่ะ กับการเลือกปฏิเสธสิ่งที่เป็นพลังงานที่มันแย่ แต่เราไม่กล้าปฏิเสธมันมาตลอดไม่ว่าจะเป็นคน ไม่ว่าจะเป็นสถานการณ์ ไม่ว่าจะเป็นความรู้สึกที่ยังยื้อยังรั้งกับอะไรบางอย่างกับใครบางคนอยู่ คลิป Love Reading ของป่านมักจะเป็นคลิปที่ ป่านใช้พูดถึงคู่ที่ดีอะค่ะ อย่างเช่น Soulmate อย่างเช่น Twin Flame จริงๆ แต่ถ้าหากว่าในณอาทิตย์นี้เขาบอกว่าให้ปล่อยสิ่งที่เรารั้งเอาไว้อะ มันแปลว่าต่อให้มันจะเข้าใจว่าเป็นคู่แท้ ต่อให้เข้าใจว่าจะเป็นคู่ที่ดีต่อกันอะอาทิตย์นี้มันแย่มากอะค่ะ พลังงานมันหนักมากอะ เรา ก็ควรจะทำความเข้าใจว่า ถ้าวันนี้มันไม่ดี มันก็ต้องให้มันไปอะแล้วก็ถ้ามันจะกลับมา มันต้องกลับมาในเวอร์ชั่นที่ดี เป็นคนที่ดีกว่านี้ เป็นคนที่รักเราจริงๆ เป็นคนที่จะมีแค่เราจริงๆ มากกว่านี้ดีกว่าค่ะ ขอบคุณมากๆค่ะ ฝากไลค์แชร์ Subscribe เป็น Family เดียวกับป่านได้เสมอเลยค่ะ ไว้เจอกันในคลิปอื่นๆ แล้วก็ในไลฟ์ในช่วงพลังงานต่างๆค่ะ บ๊ายบาย